นี่นะครับเด้อ สวยงามครับผมสองตัวนี้ครับ เดี๋ยวบ่าวโจสิลกเดี๋ยวจะไปไทย ให้เบิ้งนะครับเด้อตอนนี้ก็ชมตอนนี้ไปก่อนครับผม สองตัวนี้ครับที่เราสิเปิดราคาครับผม แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเราสิเปิดราคาตัวใดเดี๋ยวเราสิไปสอบสอบถามน้ำกัน ควายสองตัวครับผมงามตาแต้มแก้มจ้ำดีครับผม เดี๋ยวเราไปชมน้ำกันเลยครับผม สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับเมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายเด้อครับเด้อ ของพี่อาจนะครับอยู่บ้านหนองสลาครับผม สิเปิดสองตัวเด้อครับเด้อเป็นควายแม่สาวพร้อมผสม เมื่อนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ดครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันพุธเด้อครับเด้อครับ เดี๋ยวเราไปชมน้ำกันเลยครับผม พี่อาจครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับผมเปิดราคาควายนะครับ ตัวนี้เป็นควายแม่สาวป่ะครับ
จ้า
พร้อมสิผสมไปเนี่ย
พร้อมผสมค่ะ
ได้ประมาณจากปีแล้วควายแม่เนี่ย
ปีเก้าเดือนจ้า
ปีเก้าเดือนนะครับผม
จ้า
เบื้องหน้าเบื้องตาด้วยครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำดีครับผม นี่ครับผมตาแต้มครับผม แก้มจ้ำก็มีนะครับเด้อแข้งขา ควายตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับนี่ประมาณ
ร้อยยี่สิบแปดจ้า
ร้อยยี่สิบแปด นี่ครับผม นี่เด้อครับเด้อ ยืนงามยืนสวยนะครับผมเบิ้งบันไทย ควายนี่จะขาดลำเลียงอยู่ด้วยนะครับเนาะ ขาดลำเลียงอยู่หน่อยหนึ่งเด้อครับเด้อ เบิ้งหางครับผมหางยาวดีครับผม เดี๋ยวเช็คเบิ้งครับดอกบ่ดอกครับผม หางดอกบ่นี่
ทำให้เรียกว่า
บ่ครับผม <laughs> รับประกันเด้อครับเด้อรับประกันขาทกขาถอนบ่
จ้า รับประกันจ้า
ครับผมรับประกันขาทกขาถอนเด้อครับเด้อถ้ายืนแม่โอ้ยป่านสายประกวด นี่ครับผม ควายตัวนี้เป็นสายใดครับนี่
สายพัฒนาจ้า
สายพัฒนา เบื้องหน้าเบื้องตาคือเป็นตะหู้ครับเถอะครับเลี้ยงง่ายบ่
โอ้หูจ้าเลี้ยงง่ายกินยาดีค่ะ
เบื้องครับเบื้องตาเต้มแก้มจ้ำครับผม นี่นะครับเบื้อง มองใดเด้อครับเด้อมีหญ้าดีๆครับผม สนใจจังใดก็กิ้งกลางสอบถามเราได้เด้อครับเด้อขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ด
สี่เจ็ดหกสี่
สี่เจ็ดหกสี่คุยอยู่ใส่ก็คือฮับนี่
ว่าอยู่บ้านน้องสลาจ้า
หนองสลานี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับ
คนหน้าเครื่อง
ผู้ใดสิมากับกิ่งกลางสอบถามเราได้เด้อครับเด้อ แม่นี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
แม่นี่เปิดไว้สี่สิบเจ็ดจ้ะ
สี่หมื่นเจ็ดพัน
จ้ะ
ราคาสี่หมื่นเจ็ดพันเด้อครับเด้อ ทุนหน่อยๆเด้อครับเด้อสายพัฒนา ควายนี่หู้คักครับผม เบิ้งเด้อครับเล็บ เล็บแข้งเล็บขาเด้อครับเด้อ อ้างดีครับเป็นควายอ้างดี ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางมาได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวยุ่ยไก่ก็เห็นครับผมตาเต็ม นี่แหละครับผมราคาสี่หมื่นเจ็ดเนาะ
จ้ะ
ต่อรองได้บ่ครับนี่
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองได้เด้อครับเด้อควายอยู่บ้านน้ำบักเฟียงครับผม รับประกันค่าทกค่าถอนทุกอย่าง
จ้ารับประกันทุกอย่างจ้า
คันมีตั้งแต่กับกิ่งกลางสอบถามมาหาแล้วได้เด้อครับเด้อ มื้อนี้สิเปิดจักตัวครับผม
มื้อนี้สิเปิดสองตัวจ้า
เปิดสองตัวนะครับนี่ครับเบื้องหางนะครับเด้อ ควายแม่สาวครับผมพร้อมผสม หางยาวดีครับ เดี๋ยวไปเบิ่งชมตัวต่อไปเลยครับผม นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม หญ้ากระเบือดอยู่นี่ นี่แหละครับผมตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับเด้อตัวนี้ซื้อมาจากไหนนี่ครับนี่
ซื้อว่าน้องน้ำเพชรจ้า
น้องน้ำเพชรนะครับอุ้ยงามครับเบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ เบิ่งเอิกบักพร้าวด้วยครับเล็บแข้งเล็บขา อ่องคอแตกครับผมนี่ครับผม เป็นควายแม่สาวไหมครับ
จ้าค่อยเมียสาวจ้า
ควายแม่สาวพร้อมผสมเด้อครับเด้อ นี่ครับผม ผู้ใดสนใจนะครับเด้ออู้เบิ้งบันไทยเบิ้งบันไทยครับผม ความสูงเท่าไหร่ก็
ร้อยสี่สิบบวกจ้า
ร้อยสี่สิบบวกเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อเงาหางไง ขวนตกสวงไส้เด้อครับ ตื่นกล้องเด้อครับเด้อเออ นี่เด้อครับเด้อเป็นควายแม่สาวเด้อครับเด้อ ขวนตกสวงไส้ครับผม ตกกลางๆเลยครับตกกูสวงอ่ะโอ้ยครับ สอนนะครับได้เบิ้งบันไทยครับผม เบิ้งบันไทยตื่นกล้องครับบ่เป็นหยัง ควายแม่สาวพร้อมผสมนะครับเด้อ เบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อนี่งาม ไทยสวย ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางสอบถามแล้วได้ร้อยสี่สิบบวก เป็นควายอ่างไงครับผมคอไงคอตันดี เลี้ยงง่ายบ่ครับนี่
เลี้ยงง่ายจ้าเลี้ยงง่าย
รับประกันเลยเนาะบ่มีทกบ่มีถอนตัว
บ่มีจ้ารับประกันจ้า
ตาแต้มแก้มจ้ำดีเด้อครับเด้อ เล็บแข้งเล็บขาสวยเล็บน้อยกอดดี ซื้อว่าน้องน้ำเพชรเนาะครับเนาะ นี่ครับผมเป็นสายเด้อครับผม
สายพัฒนาจ้า
สายพัฒนาเด้อครับผู้ใดสนใจครับผมขอเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ด
สี่เจ็ดหกสี่
สี่เจ็ดหกสี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับขวนตกสวงไส้โอ้ยางสุดยอดเลยครับผม นี่นะครับเบิ้งบ้านไทย เอฟซีท่านใดหรือแฟนคลับท่านใดครับสนใจเด้อครับเด้อ แม่นี่สิเปิดราคาเท่าไหร่น้อนี่เนาะ
แม่นี่เปิดไว้เก้า
เก้าหมื่นเจ็ด เก้าหมื่นเจ็ดพันบ่ครับผม ต่อรองได้บ่ครับ นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม ควายแม่สาวท้องว่างเนาะ พร้อมผสมเด้อครับเด้อ นี่ครับเรามีควายอยู่สองตัวนะครับเด้อ อยู่บ้านน้ำบักเฟียงครับ หนองสลาน้ำบักเฟียง หูครับผมควายตัวนี้หูตื่นกล้องซื้อๆธรรมดา นี่แหละครับผม ให้มาเบิ้งตัวแท้ได้เด้อครับเด้อผู้ใดอยากมาเบิ้งตัวแท้ได้นี่ กิ่งกลางสอบถามมาได้นะครับผมควายอยู่ งามดีครับผมงามดี ราคาเก้าหมื่น เจ็ดพันเท่านะ
จ้ะ
แม่นบ่
เก้าหมื่นเจ็ดพัน
เก้าหมื่นเจ็ดพันต่อรองได้เด้อครับเด้อ คัดสั้นกับเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี้นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆใหม่ เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมสวัสดีครับ